สวัสดีครับ อยู่กับภพรักบ่าวขี้ค้านกับทิดมืดมื้อนี้มายามเบ็ด ย่างลงมาเลยครับ หลังแรกเลยพยายามพยายามหลังแรก นี่หลังแรกมืด
ไหนดูสิ
ถึงเลยหลังแรก
เอา
จัดการเลยหลังแรกแห้งมาเลยนี่
เนี่ย เนี่ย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 
เออ ไปไหนไปไหน เฮ้ยเฮ้ยยายาย เรียบร้อยครับอืมแต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมานครับ ขาประจำครับติดหมื่นครับ บ่ผ้าเขามากกับอะไรครับ พ้นผ้าผ้าหมานครับ ปึ๊บเสร็จแล้วครับเนี่ยเอาก็ยามหลังต่อไปครับใส่เงี้ยก่อน เดี๋ยวครับยามหลังต่อไปครับ เอาก็มาต่อหลังสองเลยครับ หลังสองครับ อู้หลังสองก็ถือยิก โอ้ ย่อยเลยวะ ปวดดีๆเด้อปวดดีๆเด้อ หมูปลาคอรุ่นเดียวกันเลยครับ อืม อย่าเล่าเขาเด้ออย่าเล่าเขาเขาเด้อ หลังสองเลยครับโอ้บริบริจัดฉากเลยครับโอ้ยเตรียมสองมาเร็วแห้ง
ได้เดียวเลย
โอ้จานหมื่นเท่านี่ หมานี่ดีครับ นี่เลยครับขี่ไรหาปลาบานครับสมคำลำลือดีเตรียมสองครับหลังสองเลยครับว้าหมานแห้งครับ เดี๋ยวเราพยายามหลังต่อไปครับ โอ้ ถึงแล้วครับ ปลาไหลอยู่ครับอืม รถตู้ครับ
ประตู
อืม
อืมตัวนั้นสองคนนี่วะ
เต็ม เต็มสามครับ ค่ำคืนนี้ยามเบ็ด สามสิบกว่าหลัง ได้ปลาคอสามตัวมือนี้ประมาณครับ รอรุ่น มือเสาครับ ค่อยว่ากันครับรอรุ่นมือเสา สามตัวครับสามตัวโร ได้บ่ค่อยใหญ่ดอก อ่ะกลับบ้านเนาะ มือนค่อยเอาบ่หลายดอก สิบยี่สิบโลค่อยว่ากันไป บรรยากาศยามเช้า ในการ ยามเบ็ด ฝนตกครับ เดี๋ยวจะไปยามเบ็ดก่อน เดี๋ยวไว้สรุปแต้มเลยเพราะว่าฝนตก มือก็ยังยามอยู่ เอ้ยขวัญมา
เห็นบ่ มาได้ของตัวบ่
ขวัญเอ้ยขวัญมาได้ตัวใหญ่น้ำเขาอยู่เสานี่เสานี่ ตัวแต้มสามนี่ครับ เบ็ดเกือบหมดแล้วครับ เห็นแล้วน่าสงสาร สงสารเจ้าของบ่ถือ เดี๋ยวพยายามอีก หมดหลังสุดท้ายแล้วครับหลังสุดท้ายก็บ่ถือ อ่ะ
ครับ สามตัวครับทั้งเช้า เมื่อคืนอีกสามตัว
อืม
มื้อเช้าฝนตกครับบ่ถึก
อืม
นี่ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแค่นี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม